อ่ะภาคต่อ ต้องถอดคานหลังก่อนนะเนี่ยนี่น้องก็ถอดนี่ซุ้มโช้คอยู่ฝั่งด้านนู้นนู่นเห็นไหม แป๊บเดียวเสร็จเพราะร้านนี้เขาทำประจำทำทั้งวันอะเมื่อกี้ก็มาด้าสองเพิ่งเสร็จไปคันนึง ทำตลอดครับเปลี่ยนตลอดเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงก็เสร็จแล้วเนี่ยไหมนั่นนะ
ไม่ได้วะบอล
สบายช่างเราแล้ว แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
บอลต้องถอดเบาะแล้ววะ
แล้วรถเราก็เปลือยแล้วใส่เบาะให้ลูกสาวพอดีเลย ไงก็ต้องถอดจริงด้วย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราปูให้เลยให้เสร็จเลยเห็นไหมเอาออกเลยข้างนอกเลยอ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 อกเลย เฮ้ยคันนี้มีด้วยนะถ้าเป็นรุ่นแบบพับเบาะไม่มีนะเนี่ยตัวนี้เป็นเหล็กนะเนี่ย ถึงว่านิ่งเสถียรเลยปะ ไปตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวผมตรงนั้นเดี๋ยวผมไป ปูมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์นี่มิกกี้เมาส์สั่งมาแล้ว เนาะนี่มันก็ประมาณเนี้ยเดี๋ยวน้องเขาก็ถอดกันเลยเนี่ยประมาณนี้นะ แป๊บเดียวเสร็จแล้ว เนี่ยถอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็คือถอดไอ้เบ้านี่ออกมาไงเดี๋ยวเราจะถอดคาน ถอดทุกอย่างเลยอยากให้มันโล่งเลยเนาะ ดูดิ แล้วถอดกัน นะประมาณนี้แหละนะ ไม่ยากง่ายๆ เนี่ยฝั่งข้างในถอดละถอดละ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปอัดบูทกัน เนาะ อัดบูทคานล่าง เนี่ยบูทคาน สองตัวคานล่างนี่ต้องไปอัดเนี่ย เนี่ย เนี่ยสองอันไอโก้ เนี่ยหลุดละเห็นไหมแก๊กแก๊กแก๊กหลุดละ เริ่มหลุดเริ่มหลุดเริ่มหลุด เริ่มหลุดละ ผมจะบอกว่ารถรุ่นเก่าเนี่ยช่วงล่างนี่มันแข็งปักเลยนะดูเหล็กสิ เนี่ยเห็นไหมครับตัว คานของเขาอ่ะนี่หนามากเลยนะ คือรถรุ่นเก่ารถรุ่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ความแข็งแรงความคงทนอ่ะมันแน่นมากเลยอ่ะผมพูดแบบนี้ดีกว่า นะนี่เดี๋ยวน้องเขาทำเสร็จละออกแล้วเนี่ยยกขึ้นแล้วเห็นไหมหลุดแล้วมาเป็นตัวเลยนี่ คือ นี่ เห็นไหมที่ผมบอกมันจะแข็งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโช้คอัพตัวนี้หมดเลยครับใช้สปริงเดิมทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะครับแล้วก็ บูท ยางอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปละเดี๋ยวน้องเขาขึ้นไปเสร็จละ นี่เห็นไหม เสร็จแล้วขึ้นละเดี๋ยวเราตรวจ นี่คือบูชยางที่จะเปลี่ยนก็คือตรงนี้ขาดแล้วนี่จริงด้วย เนี่ยบูชยางขาดแล้วเราก็เปลี่ยนเอานะครับแล้วก็ ฝั่งด้านนี้ นิดนึงแต่ก็ยัง ไม่เป็นไรยังไหวอยู่นะเดี๋ยวเราเปลี่ยนโช้คอัพโช้คอัพเราเปลี่ยนเมื่อเท่าไหร่วะ อุ้ยเราเปลี่ยนมานานแล้วเนี่ยเปลี่ยนที่บีควิกนะเนี่ย เราเปลี่ยนที่บีควิกมานะช่วงล่างตัวนี้เนาะ ดูเดียของเก่ามันแข็งมากเลยผมบอกว่าเป็นช่วงล่างของเก่านั้น มันแน่นอ่ะผมเรียกว่ามันแน่นดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน นี่ ข้างหน้าเราเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ rack ก็เปลี่ยนแล้วคันชักคันส่งเปลี่ยนใหม่หมดเรียบ power เปลี่ยนหมด ยางหุ้มเปลี่ยนเพลาหมดหน้าหลังหมดเรียบร้อยแล้วก็ประมาณแบบนี้ นี่ วันนี้น้องเขาจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนช่วงรอแล้วก็เดี๋ยวจะ เปลี่ยนบูทก็คือบูทตรงนี้ บูทตรงนี้มีบูทเล็กกับบูทใหญ่อยู่ตรงนี้มันบังไว้อยู่นะ2 ชิ้นเราเปลี่ยนบูทตรงนี้ก็จบละ นี่ตรงนี้เราเปลี่ยนมาหมดแล้วนะเนี่ยใหม่ๆนี่คือเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยหมดละอันนี้ก็ใหม่ใหม่เอี่ยมเลยดู เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโช้คใหม่เอา นี่เห็นไหมเนี่ย นี่ไงตัวนี้ที่เราจะเปลี่ยนวันนี้คือตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ เราก็เปลี่ยนใหม่โช้คเราก็เปลี่ยนโช้คเราก็เปลี่ยนใหม่ เนี่ยยางมันไปหมดแล้วเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วเนี่ย โอ้ตามสภาพ รถสะสม อุดยางมีตัวนี้นะครับก็คืออุดเครื่องนี่2แล้วก็เดี๋ยว มาดูนี่อีกรูหนึ่งเดี๋ยวเราจะวัดไซส์ว่า เพราะว่าตัวนี้เวลาลุยน้ำน้ำจะเข้านะครับจะมีตัวนี้ซ้าย ขวาเห็นไหมมีขวามี4ตัวนะ แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เวลาลุยน้ำนะครับน้ำจะเข้ารถตรงนี้เป็นหลักเลย นี่ซ้ายแล้วก็ขวา โอ้ยสภาพยังดีนะเนี่ย สภาพยังดีอยู่ เดี๋ยวผมลองดูโค้ดรหัสนี้ว่า45 มิล โอเคเห็นละเดี๋ยวผมไปเปลี่ยน นี่น้องเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ต้องสภาพไม่ต้องสืบเลยคันนี้วิ่งมา200,000 โล ดำปืด ปืดเลย เดี๋ยวจะมีการ flushing oil นะ ล้างเครื่องโอ้เนี่ยใหม่เอี่ยมเลยเห็นไหม rack ใหม่ โอ้ยใหม่กิ๊กเลย เนี่ยเราเปลี่ยน rack ใหม่นะ เปลี่ยนจนเรียบแล้ว เห็นไหมมันก็ประมาณนี้นะพี่ช่างเขาเตรียมอุปกรณ์ให้ก่อนนี่แกะให้เรียบร้อยแล้วเช็คว่าอะไรขาด นี่ พี่ช่างเรา อีสานด้วยกันคนอีสานแถวนี้หมดอีสานหมด ใช่ไหม อีสานว่าวละว่าวอีสานกันเด้อ นี่แล้วก็ประมาณแบบนี้นะ นี่อันนี้น้องเขาทำให้ นี่มันก็แบบนี้ถอดหมดแล้วเราเช็คอะไรกันละ ไม่น่าจะมีอะไรครับ เดี๋ยวอะไรเก่าเก็บนะผมมีคันนี้สองคัน ผมจะเป็นสแปร์ไว้ก่อน เพราะคันนึงสภาพหนักกว่าคันนี้ หนักกว่า
ไอ้นี่พูดอะไรพี่ ตัวเล็กมีกิฟล็อกด้วยไหม อันนี้พูดอะไรครับพี่
อะไรนะอ๋อ บูทคันเกียร์ เปลี่ยน
อ๋อ
มันเดิมทีมเป็นพลาสติก บูทคันเกียร์
ตัวบนป่ะ
ใช่ครับบูทคันเกียร์ครับ มีตัวเดียวครับเดิมทีเป็นพลาสติก เดิมทีเป็นพลาสติก
เอาโต้
ออโต้ออโต้ออโต้
ตัวคันตัวหนา
ตัวเดียวกับวิโก้ ตัวเดียวกันเลย
เอาไอ้ นี่ล็อกแล้วเหรอ
อ๋อขันแตกเฮ้ยเอามือหมุน ทำไม ใส่รถแล้วแต่ไม่ ใส่ไว้ ไม่ใส่ไปรั่ว
แล้วจะถอดยัง